วันนี้ก็ออกจากศูนย์ราชการอาคารบี ไปยังถนนกรุงศรีอยุธยา กระทรวงต่างประเทศตึกใหญ่ครับผมก็กำลังออกไปครับผม ฝั่งซ้ายมันก็เป็นศูนย์ราชการบีครับผม ไปตามเส้นทาง ลงไปก็จะออก ถนนวิภาวดีรังสิต ข้างหน้านี้ก็ตึกใหญ่พี่น้องกำลังก่อสร้างใกล้เสร็จแล้วล่ะ ข้างหน้านี้เป็นตึกใหญ่ เป็นศูนย์ราชการที่กำลังก่อสร้างใหม่ใกล้เสร็จแล้วมีอยู่ประมาณ 4 5 6 ตึกพี่น้อง ทั้งซ้ายทั้งขวา ตึกนี้ใกล้เสร็จแล้วนะพี่น้อง ปลายปีนี้น่าจะเปิด ทำการได้ทำงานได้ ตึกที่สวยงามมากครับผม ข้างใน ด้านซ้ายมือที่สูงๆนี่ก็เป็นโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ครับผมที่ ก็เปิดใช้การตามปกติแล้ว ก็รักษาผู้ป่วย ทั่วๆไป ตึกใหญ่มากพี่น้อง ออกไปขวาหรือว่าไปตรงไปไปเลย ถ้าไม่ตรงไปไปเลี้ยวซ้ายฝั่งโน้นหรือว่าไม่ถนัด
ไม่เข้า
ไม่เข้า มีไม่เข้าได้ไงล่ะมันต้องเข้าได้ดิ นี่ก็อันนี้ก็เป็นโรงพยาบาลจุฬาภรณ์พี่น้องอาคารนี้อาคารใหม่อาคาร90 ปี เพราะว่าตรงไปแล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายแล้วขึ้นแล้วก็ทะลุไปเลย ด้านขวานี้ก็จะเป็นศูนย์จุฬาภรณ์ศูนย์การแพทย์จุฬาภรณ์ นี่ก็ไปเรื่อยๆไปเนาะ เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นตัดใหม่ไปเนาะ เส้นตัดใหม่ แต่ก่อนก็ไม่มีแต่พอดีมาทำศูนย์ราชการอาคารบีก็ทำเส้นตัดใหม่ ก็สะดวกขึ้นเยอะไปเนาะตรงนี้ ตรงไปก็จะทะลุเส้นวิภาวดีเส้นหลักเลย คนที่มาทำงานก็มาเส้นนี้ เส้นตัดใหม่ ก็ถ่ายพี่น้องได้ดู ตึกใหญ่ๆอยู่ด้านหน้านี่อยู่ซ้ายมือก็เป็นโรงแรมอัศวินพี่น้อง เป็นโรงแรมอัศวิน อ่ะ ตึกเป็นข้างบนนะรถไฟฟ้าวิ่งเร็วมากเลย สายอุบล เส้นนี้ก็เรียกว่าเส้นโลคาโรดครับพี่น้อง ตรงไปยังดอนเมืองปทุมธานีเส้นนี้เส้นโลคาโรด ไปยังตลาดสี่มุมเมืองครับผมเส้นตรงไป เคียงคู่กับเส้นวิภาวดี การไฟฟ้าสายไฟตกนะ ไฟฟ้า นี่ก็โรงแรมพี่น้อง นี่เส้นแกรน เส้นนี้ก็เส้นโลคาโรด จะเป็นเส้นขนานกับถนนวิภาวดีพี่น้องเส้นนี้ ตรงไปเรื่อยๆ ก็เส้นนี้ก็รถไม่ติดหรอกพี่น้องเพราะว่าจะติดที่ไฟแดงอย่างเดียว ไฟแดงก็ตรงที่เนี่ยหลักสี่เนี่ยแยกหลักสี่ ฝั่งซ้ายมือนี่ก็เป็นศูนย์การแพทย์มะเร็งของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ใหญ่มากตอนนี้เป็นศูนย์การแพทย์มะเร็งโดยตรงเลยพี่น้อง เส้นอยู่ขวามือเนี่ย แต่ก่อนก็เป็น ใน สถานีรถไฟฟ้าหลักสี่ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วครับผม เพราะว่า สถานีรถไฟฟ้าหลักสี่ขึ้นข้างบนหมดแล้ว ขึ้นบนรถไฟฟ้าอยู่วิ่งอยู่ด้านบนแทนด้านล่างไม่มีแล้ว ตรงนี้ก็จะมาติดตรงที่ สี่แยกหลักสี่นิดหนึ่งพี่น้อง เลยหลักสี่ไปก็ทะลุแล้วยาวแล้ว ตึกข้างหน้าซ้ายมือก็เป็นตึกไอทีสแควร์ ก็เรียนให้ผู้ชมได้ทราบกันครับผม ตรงนี้มันจะติดนานนิดนึง ศูนย์ วิจัย ทางชีวภาพ ตรงนี้ก็เป็นศูนย์วิจัยของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ โอเคก็ขอขอบคุณมากพี่น้องที่ติดตามรับชมช่องหมายชาแนลช่องดีมีคุณภาพครับผมช่องหมายมาเลยขอบคุณสวัสดีครับ อ๋อโอเคไฟเขียวแล้วพี่น้องไฟเขียวแล้ว ทันแน่ ไฟเขียวแล้วปล่อยไว้ก่อน จะถ่ายไปถึงวัดหลักสี่ดู โอเค แยกนี้ก็แยกหลักสี่พี่น้อง ตึกซ้ายมือนี่ก็เป็นตึกไอทีสแควร์ แล้วก็บันไดรถไฟฟ้า วิ่งไปทางดอนเมือง วิ่งไปทางบางซื่อ รถไฟฟ้า รถไฟฟ้าสายสีแดง แล้วก็วิ่งใต้ทางรถไฟฟ้าไปเนาะข้างบนจะเป็นรถไฟฟ้า ในด้านซ้ายมือก็จะเป็นวัดหลักสี่ วัดพระอารามหลวง เราได้ชมกัน คือวัดหลักสี่วัดพระอารามหลวง สวยงามมากครับผมวัดหลักสี่ ว่า โอเค วัดหลักสี่ก็ดังสุดคือเหรียญหลวงปู่ขาว โอเคเส้นรถก็มาถึงที่หน้าวัดหลักสี่ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมช่องหมายชาแนลช่องดีมีคุณภาพช่องใหม่มาแรงขอบคุณสวัสดีครับ